ซีฟู้ดเนี่ยนะ โอ้ย กระเทียมหลายๆ เห็นบ่พี่น้อง มาเพิ่น โอ้ เฮ็ดจุกๆแล้ว ยอดเลย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่สู่คนครับผม พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินเมี่ยงพี่น้อง เมี่ยงหอยแมลงภู่พี่น้อง โอ้ย มาเต็มพาข้าวเลย หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปะปนกันไปพี่น้อง กับอัน ได้อันคะน้าพี่น้อง คะน้าอ่อนๆนี่ กรอบๆ แช่เย็นมากินกับโหระพาในทั้งพี่ อันนี้ก็สิเป็นบักแตงกวาญี่ปุ่นพี่น้อง กับอันขนมจีนมาสามหัว มาพี่น้องมา เอา ไปหน้ามาหลังขออยากจักหน่อย แก้คาว <laughs> จวดซะก่อน จะกินหอย <laughs> โอ้ย คัก เติมมาอีกก่อน จะติดคอ <laughs> มาเลยพี่น้องเด้อ เอา หอยมักเนี่ยนี่ แนวมักเลยนี่ หอยนี่ <laughs> โอ้ย ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าอันมันนั่นสิมีอันไส้มันบ่ จักหน่อย แต่ว่าบ่าวบ้านนามักอยู่หอยอันนี้ กินยากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่หันมัก บู๊ย พุ้นนะ สองโตเต็มบ่วงเลย ใส่น้ำจิ้มรสเด็ดพุ้นนะ กระเทียมลอยลางลง มา เข้าท่า มา เอาแนวใดละเพิ่น พาพี่น้องห่อเมี่ยงก่อน นี่ ข้าวปุ้น หอยแมลงภู่ เนาะ โอ้ อันนี้มันออกนำ แต่ว่าหันแซ่บ บ่าวบ้านนาก็มักอยู่เด้ นี่ มา มาที่นี่ อ๋อ แนวนี้พี่น้อง หอยแมลงภู่ ราดกับซีฟู้ดเนี่ยนะ โอ้ย กระเทียมหลายๆ นี่ เห็นบ่พี่น้อง มาบ่ซั่น โอ้ เฮ็ดจุกๆแล้ว ครับ ยอดเลย ได้สูตรแล้วพี่น้อง ได้สูตรแล้ว นี่ หนีบมันแน่เลย <laughs> หนีบไปจนดึงมา เบิ่งทรงแนวนี้ มันออกตัวใหญ่ สิได้ใช้เวลาแกะจักหน่อย เอาโตน่ะบีบไว้ นี่ โอ้ มันแนวรายการเนาะท่าน ได้สูตรแล้ว โอ้ย แนวมักหอย นี่ ออกง่ายเลยพี่น้อง ใส่สูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้นะ ตัวใหญ่ๆ ป๊าด นี่ ป๊าด เต็มคำมันเนี่ย มา มาที่นี่ คะน้ากรอบแช่เย็น แซ่บพี่น้อง เด็ดเลย กินไปนำ แกะไปพร้อม จิ้มน้ำจิ้มไปนำ ได้อรรถรส ใส่อันหอยกับปลาป่นนั่นเนาะ ตัวใหญ่ตัวน้อย หลากหลาย ขนมจีนมาเป็นหัวแนวเลย เอาท่า วันนี้พาพี่น้องลงทะเล หอยแมลงภู่ <laughs> มันนัวเลยพี่น้อง หอยทะเลเนี่ย เอามานึ่ง แซ่บ แต่ละหอยแต่ละประเภทก็แตกต่างกันไป คันประเภทหอยนางรมก็กินสดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งแซ่บจั่งหวาน คันคือหอยแครงก็ลวก หอยแมลงภู่นี่ก็นึ่ง ลวกก็ได้อยู่ดอกล่ะ แล้วแต่ผู้มัก แต่ทั้งหลายก็สิเป็นนึ่งนะพี่น้อง ปาด มา มานี่ นี่ ใส่แนวเลย สองต้นมันคัก นี่ เดี๋ยวผมจับยาก <laughs> มา ถืกใจครับ กระเทียม โอ้ย แม่นตัวมันอยู่บ่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นแล้วนี่ เปลือกก็จะบักใหญ่อยู่ บัดโตก็เฮ็ดของหยองอยู่ นี่ เออ สิได้แม่นจั่งสมโตนะ โอ้ย นี่ล่ะเพิ่นว่า ตัวใหญ่ๆ เนื้อในแน่นๆ หอยแมลงภู่ ใหม่จากรถ สดจากทะเล เพิ่นว่า <laughs> ฉ่ำหวาน ประเภทหอยทะเลครับ ที่หนึ่งกันพี่น้อง หอยแมลงภู่บ่าวบ้านนา มันกินง่าย ถ้าหอยแครงก็มักอยู่แล้ว แต่ว่ามันนั่นสิกินยาก มันแกะยากพี่น้อง <laughs> บ่าวบ้านนาก็เลยว่า หอยแมลงภู่นี่ กินง่ายก็แซ่บนำ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมาเลย มันคูออกแล้วมัน โอ้ย เป็นนอนอยู่ใต้ภูเขาอยู่ นั่นไปเลย แนวแซ่บนำผู้มัก เป็นบ่ลองหรอ เบิ่ง อีกจักหน่อยพี่น้อง <laughs> นี่ มันจั่งคัก กินไปนำ จวดไปพร้อม ขนมจีนตาแพงพี่น้อง เป็นหัว เป็นหัว เป็นโงนหน่อยๆ เก็บกินตัวมันหล่นกัน เพิ่นกินหอยใหญ่ บ่าวนากินหอยน้อย <laughs> แซ่บคือกัน ห่วย นี่ไปเจอกัน นี่มันขูออกนี่บ่ ตรงนั้นมัน ฉ่ำๆ แดงๆ เลย ตัวน้อยก็บ่ค่อยมีขน ตัวใหญ่ก็สิขนหลาย <laughs> หอยพี่น้อง หอยแมลงภู่ นี่กระเทียมเนี่ย เนี่ยคักหอมๆ หมดข้างมัน เลือดออก จับขน บีบดึง นี่ สูตรและเคล็ดลับพี่น้อง เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาฝากพี่น้อง สดมากๆ เลย ใช้เวลาพอสมควรให้กินหอยเนี่ย มันบ่ได้แกะไว้พี่น้อง บ่ได้แกะ บ่ได้ปอกไว้ เอาแนวเลย แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง เอาส่ำนี้แล้วกันพี่น้อง กินหอยมันใช้เวลามันโดน อาจจะเอาเบิดมันสิยาว ก็จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่น้อง หอยแมลงภู่พี่น้อง เมี่ยงหอยแมลงภู่ จิ้มกับซีฟู้ดแซ่บๆ แกล้มผักคะน้ากรอบๆ เด้อพี่น้องเด้อ ต้นคะน้าอ่อนๆ แช่เย็นกินแกล้มกินกับนี่ โอ้ แซ่บกับขนมจีนเนี่ย โหระพาหอมๆ นี่ ถืกกันปานหยังเลย เอา จัดเป็นเมนูอาหารซีฟู้ดทะเลพี่น้อง มาฝากพี่น้อง พี่น้องมักคลิปนี้ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel เด้อครับผม ขอบคุณการรับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ